สวัสดีค่ะ ประพัฒนันธาราพรพิวัฒน์นะคะ ทินะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนยังจำทิกันได้เนาะ เราเจอกันแล้วนะคะใน EP แรกนะคะ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการทดสอบโดยการใช้ตัว Antigen Test Kit นะคะ รอบนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเราจะมีอุปกรณ์ใหม่เพิ่มขึ้นมาค่ะ ก็คือจะเป็นตัวชุดทดสอบกับ saliva นะคะ ก็คือการ test กับน้ำลายค่ะ บ้วนน้ำลายออกมานะคะ แล้วก็เราสามารถรู้ผลจากน้ำลายได้ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ อันแรกที่ให้ข้อมูลก็คือใช้ไอตัว swab ใช่ไหมคะ ใส่เข้าไปนะคะ ในจมูกเนาะ ก็จะมีความเจ็บบางคนก็ไม่กล้านะคะ ก็จะเป็นข้อจำกัดว่าไม่กล้าที่จะใช้ชุดนั้นในการ test ซึ่งชุดนี้ง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวที่จะอธิบายแล้วก็ทำให้ดูนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ การที่จะใช้ชุดนี้ได้เนี่ยพวกต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองมีความเสี่ยงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตัวเองไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือว่าตัวเองจะต้องออกไปหน้างานบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ควรที่จะใช้ชุดแอนติเจนเนี่ยค่ะในการ test นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรก็แล้วแต่ความสะดวกของบุคคลท่านนั้นว่าจะ test หรือไม่ test นะคะ แต่ถ้าใครที่มีความเสี่ยงนะคะ หรือว่ามีอาการที่คล้ายๆกับหวัดสามารถใช้ชุด test นี้ได้เลยนะคะ ชุด test นี้จะต่างกับชุด test นู้นอย่างไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะคล้ายๆกันค่ะ ก็จะมีเอกสารนะคะในการอธิบายนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เห็นไหมคะ โอเค ก็จะมีหลอดน้ำยานะคะ เหมือนกันนะคะ มีฝาปิดจุกของมันนะคะ แต่ที่แตกต่างก็คือตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวขาวๆ สีขาวๆอะค่ะ เป็นกระดาษขาวๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราจะมาพับทำเป็นกรวยนะคะ เพื่อที่เราจะได้บ้วนน้ำลายใส่ในหลอดนี้ได้สะดวกนะคะ แล้วก็ที่เหมือนกันก็คือจะเป็นแถบนะคะ ตัวแถบทดสอบ ตัวแถบอ่านผลเนาะ โอเค อันนี้จะแตกต่างจากอันนู้นนิดนึงค่ะ สำหรับคนที่จะ test ตัว test ตัว saliva แอนติเจนนะคะ จะต้องงดนะคะอาหารนะคะ งดเครื่องดื่มนะคะ งดสูบบุหรี่ก่อน test เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงจะ test ได้ ถ้ารู้ตัวว่าเราเพิ่งสูบบุหรี่ไปก็รอก่อนสักครึ่งชั่วโมง เราค่อยมา test นะคะ โอเค อย่างที่บอกใน EP นู้นก็คือก่อนที่เราจะทดสอบเราจะต้องทำความสะอาดบุกเคลียร์บริเวณพื้นที่ของเรานะคะ ก็ใช้แอลกอฮอล์เลยค่ะนะคะ ฉีดลงไปเลย แล้วก็เช็ดนะคะ โอเค เช็ดเรียบร้อยแล้วเราก็ล้างมือนะคะ ล้างมือ6ท่าเหมือนเดิมนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณสัก20นาทีนะ เอ้ย20วินาทีนะคะ โอเค ทีนี้เราก็พร้อมแล้วค่ะ ก็เริ่มจากแกะอุปกรณ์นะคะ แถบก็จะมีความต่างกันหน่อยนะคะ โอเค แต่ก็จะมี ตัว C ตัว T เหมือนกัน แล้วก็หลุมหยอด ตัวนี้จะเป็น หลุมหยอดน้ำยานะคะ ตัวนี้จะเป็นแถบอ่านผลนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ โอเค ตัวนี้น้ำยาระวังไว้ก่อนนะคะ จะไปพับ กระดาษก่อนค่ะ นี่ค่ะ พับให้เป็นกลวย แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ โอเค ได้แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เราก็ใส่ไปในนี้นะคะ ก็ทำการแกะค่ะ แกะค่อยๆนะคะ ระวังน้ำยาจะหก อ๋อ จะให้ดูนิดนึง มันจะมีขีด กำกับอยู่ว่าเราจะต้องบ้วนน้ำลายให้ถึงขีดไหนนะคะ พอจะเห็นไหมคะ มันมีขีดอยู่ ค่ะ ก็ มันจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ว่ามันเป็นขีดอยู่นะคะ ให้เราอะค่ะ บ้วนน้ำลายนะคะ ถึงขีดนี้นะคะ พอจะเห็นไหมคะ ถึงขีดนี้นะคะ ก็ทำการรวบรวมน้ำลายนิดนึงนะคะ เปิดค่ะ เปิดค่อยๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นใส่กลวยลงไปค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ขอโทษนะคะ โอเค ถึงขีดพอดีนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ทิ้งกลวยค่ะ เอากลวยออก น้ำลายมันลงไปไม่หมด ถ้าน้ำลายลงไปไม่หมดก็ ถ้าเกิดว่ามันถึงขีดแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาออกได้เลย หลังจากนั้นเราก็หยิบฝาค่ะ ออกมา ฝาเนี่ยที่พยายามคีปนะคะ เก็บไว้ในถุงนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เปื้อนนะคะ ใส่ไปงี้ จุกด้านใหญ่ ใส่เข้าไปปิดฝานะคะ อย่างนี้นะคะ โอเค ค่ะ หลังจากที่เราปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการ mix ส่วนผสมนะคะ ระหว่างน้ำยาแล้วก็น้ำลายของเราให้เข้ากันนะคะ โดยการขึ้นลงเนี่ยค่ะ 10 ครั้งนะคะ ขึ้นลงนับเป็น 1 นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เราก็ mix นะคะ ระหว่างตัวน้ำยานะคะ กับน้ำลายของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการหยดค่ะ หยดลงไปในตัวนี้นะคะ ในช่องนี้นะคะ 3 หยดนะคะ 3 หยดเท่านั้นนะคะ คือจริงๆจะต้องวางกับพื้นที่เรียบนะคะ แต่ว่าในวิดีโอคือไม่เห็นนะคะ ที่ก็เลยจะต้องขอจับอย่างนี้ค่ะนะคะ 1 2 3 โอเค หยดตัวนี้ค่ะ มันจะมีเหมือนเป็นความหนืดๆแข็งๆหน่อยนะคะ ก็ให้พยายามบีบลงไปนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็มันจะมีความซึมช้ากว่าอันนู้นนะคะ ก็จะต้องรอจังหวะนิดนึง พอหยดไป2หยดมันเหมือนจะเต็มแล้วเรารอแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยหยดที่3ไปก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวรออ่านผลสักครู่นะคะ 10 นาทีค่ะ เราจะมาอ่านผลกันค่ะ ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ 10 นาทีนะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านผลกันนะคะ ว่าผลการตรวจของที่เป็นอย่างไรนะคะ ก็วิธีการอ่านผลก็เหมือนกับ Antigen Test Kit เลยค่ะ เราจะดูที่ตัว C แล้วก็ตัว T นะคะเนาะโอเค ที่ขึ้นที่ตัว C ตัวเดียวนะคะ แสดงว่าผลเป็นลบนะคะ ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ แต่ก็อย่านิ่งนอนใจไปนะคะ การที่มันขึ้นผลลบ มันบ่งบอกว่าแผ่นตัวเนี้ยมันไม่สามารถดีเทคเชื้อได้ค่ะ ก็แสดงว่าท่านก็สบายใจไปเปลาะนึงแล้วว่าอาจจะไม่ติด แต่ไม่ได้แปลว่าท่านไม่ติดนะคะ ส่วนตัว T นะคะ ก็คือขึ้นทั้งขีดแดงที่ตัว C แล้วก็ขึ้นขีดแดงที่ตัว T หมายความว่าแถบเนี้ยมันดีเทคเชื้อได้นะคะ ก็แสดงว่าท่านอาจจะนะคะ คือมีความเสี่ยงสูงนะคะ ที่จะติดเชื้อโควิดนะคะ ถ้าขึ้นขีดแดงทั้ง2ขีดอย่างเงี้ย ให้ท่านไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ทำการตรวจนะคะ เพื่อเช็คซ้ำค่ะว่าท่านติดเชื้อโควิดจริงหรือเปล่าด้วยวิธี RT-PCR นะคะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าผลตรวจมีปัญหานะคะ ก็คือมันจะไม่ขึ้นที่ขีดแดงนะคะ ที่ตัว C ตัวนี้มันจะไม่ขึ้นขีดแดง มันอาจจะมาขึ้นขีดแดง ขีดเดียวที่ตัว T แสดงว่าผลคือแถบอันนั้นนะคะ มันมีปัญหาเชื่อไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถใช้ในการอ่านผลได้ ให้ท่านทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้นะคะ ถึงใช้ก็ไม่สามารถอ่านผลได้นะคะ ก็เอาแผ่นตรวจอันใหม่เลยค่ะ มาทดสอบเนาะ แล้วก็รอผล 10 นาทีอ่านผลเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่ามันขึ้นที่ตัว C มาตัวนึงก็แสดงว่าโอเคละ ไอแถบตัวนี้ก็คือยังทำงานปกติไม่ทำงานผิดปกตินะคะ โอเค ค่ะ ก็สำหรับการใช้ชีวิตทุกวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเคสโควิดเนี่ยมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีลดลงเป็นช่วงๆนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่ ดังนั้นขอให้ทุกท่านนะคะ มีสติในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ อย่าประมาทนะคะ ให้ปิดแมสนะคะ แมสชั้นเดียวตอนนี้ไม่พอนะคะ จะต้องปิดแมสสองชั้นนะคะ ถ้าให้ดีกว่านั้นคือจะต้องซีลแมสด้วยนะคะ โดยการใช้ไมโครปอนะคะ พลาสเตอร์ก็ได้ค่ะ ซีลบริเวณรอบหน้านะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ แอลกอฮอล์ให้พกติดตัวไว้เลยนะคะ เหมือนของที่ก็จะพกแอลกอฮอล์แขวนคอไว้อย่างนี้นะคะ มันจะสะดวกในการใช้นะคะแล้วก็ให้เว้นระยะห่างจากบุคคลรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็คนข้างนอกนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครที่นำเชื้อมาให้เราหรือว่าเราอาจจะนำเชื้อไปให้คนอื่นนะคะ ให้ตระหนักนะคะ แล้วก็มีสติอยู่เสมอในการใช้ชีวิตนะคะ เน้นย้ำว่าอย่าประมาทนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ